ก็เอาทีละคน
อ๋อต้องแมนนวล
<laughs> ยังไม่ได้มาต่อกัน นี่
อืม
เอาเฮ้ยทำไมผมรอบเดียวอ่ะ <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday ผม BEER CFC นะครับวันนี้เป็นตอนพิเศษจริงๆที่ มีแขกรับเชิญเป็นแขกรับเชิญป่าวะหรือพิธีกรร่วมเหมือนเดิม
พิธีกรเริ่มเนี่ย
คือ Chelsea Everyday วันนี้เนี่ยมีพิธีกรร่วมคือคุณมาริโอ๊คไม่ใช่ขับเชลซีไม่ได้อ่านคอมเมนต์วันนี้เราจะมาอย่างรวดเร็ว
ครับ
คือวิเคราะห์ข่าวการเสริมทัพของเชลซี
ครับ
และนักเตะที่มีข่าวว่ากำลังจะ Here we are ไปอยู่กับอาร์เซนอลเร็วๆนี้
ครับ
โนนี่มาดูเอเก้วันนี้ผมเลยมานั่งคุยกับมาริโอ๊คนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างกับดีลนี้นะแต่ว่า ก่อนอื่น ขอไปอัปเดตก่อนเลย FIFA Club World Cup นะครับผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะปารีสนะฮะชนะบาเยิร์นมิวนิกไป2-0 ต้องบอกว่า2แดงจัดไปเต็มๆ
อืม ครับ
นะทั้งตัวจริงตัวสำรองเลยปาโชกับเฮอร์นันเดสนะครับแล้วก็อีกคู่นึงเนี่ย เรอัลมาดริดก็ตบดอร์ทมุนด์ไป3-2 คู่นี้แม่งดราม่าพลิกไปพลิกมาแล้วก็มีเล่นกันจนโอ้โหจนช่วงท้ายเกม
ซึ่งมาดริดเสียโดนใบแดงด้วยนะดีนฮูเซนกองหลังตัวสำคัญลงไป
โดนใบแดง แดงเดือดจริงๆทั้ง2คู่นะฮะในรอบที่แล้วในรอบเมื่อคืนนี้ของ อีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งขวาเพราะนั้นตอนนี้นะครับก็ได้4ทีมที่ดีที่สุดในโลกนะเวลานี้คุณโอ๊ค
ครับ ดีที่สุดในโลกสี่ทีม
ดีที่สุดในโลกแล้ว
ครับ
ฟูมิเนเซ่
ครับ
เชลซี
ครับ
ปารีส
แล้วก็เรอัลมาดริด
มาดริด นี่คือ4ทีมที่ดีที่สุดในโลกโดยเพราะถ้าเกิดว่าบอกว่า Pride of England
อ่า
หนึ่งเดียวจากอังกฤษเนี่ยก็คือเชลซีนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ครับ
น่ารักน่าลุ้น
มีโอกาสเชลซีได้เข้าชิงและเป็นแชมป์
ครับก็ตามที่ออฟต้าเขาทำนายไว้เลย
ครับ
ผมว่าเส้นทางนี้หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะการ Road to Final เนี่ย ไม่ยาก
ก็ครับเชลซีจะเตะกับฟูมิเนนเซ่ในคืนวันอังคาร
ครับ
แล้วก็ทางด้านของปารีสจะเจอกับมาดริดคืนวันพุธ
ครับ ครับ
สนามเดียวกันที่นิวยอร์กนะครับเพราะนั้นกลางสัปดาห์นี้เราจะได้รู้กันที่สำคัญถ้าเชลซีผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้
ครับ
ในคืนวันอาทิตย์หน้านะ น่าสำคัญน่าสนใจนอกจากสายที่เราจะดูหวานเจี๊ยบกว่าแล้วเนี่ย
อ่า
เชลซีจะได้พักมากกว่า1วันด้วยนะเพราะนั้นผมว่าตอนนี้
อ่า ไม่มีข้ออ้างกันนะ <laughs>
ไม่มีข้ออ้าง แล้วก็ต้องเป็นจำเป็นต้องผ่านเข้าสู่รอบชิงจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้ถ้าเราดูฟอร์มทั้งปารีสและก็มาดริด ผมบอกเลยทีมไหนก็ได้
ไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้
ไม่ได้บอกว่าเราแบบว่าชนะแน่หรือเหนือกว่านะแต่คือรอบชิงแล้วอ่ะ
ไม่ต้องกลัวแล้ว
มันแข็ง ทั้งสองทีม
ครับ
ถ้าถามคุณโอ๊คปารีสมาดริดคุณอยากเจอใคร
อยากเจอเรอัลมาดริด เพราะว่าเรอัลมาดริดนี่เป็นโค้ช ชาบี้อลองโซซึ่งเป็นลูกศิษย์เป๊ปเหมือนกัน
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าอลองโซกับเอนโซมาเลสกาเนี่ย
ครับ
ใครจะเป็นลูกศิษย์เป๊ปตัวจริง
อ๋อใครเซินเจิ้น
ใครจะเป็นตัวจริง
ใคร import จากแมนซิตี้ใคร import จากเซินเจิ้น
นะครับ
ใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวเราก็ รอลุ้นกันละกัน
นิดนึงผมเห็นลิสเจมโพสต์ IG Story
เฮ้ยว่าไง
บอกว่าเขา ready for next Tuesday ก็คือวันอังคารอ่ะ เดี๋ยวเจอกัน
รีซเจมส์ <laughs> โอเค
เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ได้เจ็บเยอะเดี๋ยวเจอกันวันอังคารดังนั้นเราแฟนเชลซีสบายใจได้
โอเค ครับผมละห่วงเหลือเกิน
ห่วงในตรงซ้อมนี่แหละ
โดยเฉพาะไอ้วันอังคารเนี่ยนะเราก็ได้รับข่าวหลายครั้ง รีซเจมส์ที่หายเจ็บไปนานๆหายไปใช่ไหมกลับมาลงฝึกซ้อมที่คอปแฮมเองด้วยซ้ำนะ
ครับ
เจ็บ
เจ็บ
ก็มีนะครับและล่าสุดเนี่ยลงมาวอร์ม
อีกแล้ว
ก็มีนะครับเพราะนั้นตอนนี้โอเคผมหวัง
แล้วชอบเจ็บไปพร้อมกับลาเวียผมเริ่มเอะใจแล้วมึงสองคนไปทำอะไรกันหรือเปล่า
ว่ะมึงเข้าสมาคม เชลซี Hospitality อะไรกันหรือเปล่านะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับคืนวันอังคารนี้เชลซีฟูมิเนเซ่นะครับเชลซีเราได้เจอกับพี่ใหญ่เทียโกซินวา
ครับ
นะโคจรกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดทีมจากยุโรปที่คว้าแชมป์ยุโรปมาแล้วทุกถ้วย เจอกับฟูมิเนเซ่นะสุดยอดทีมจากบราซิล
ครับ
เราผ่านบราซิลมา2ทีมแล้ว
ครับ
ในทัวร์นาเมนต์นี้ นัดแรกฟลาเมงโกบอกเลย
ลองทีม
ลองทีมลองแผนลองระบบ
อยากรู้ว่าถ้าเจอกับทีมบราซิลต้องรับมือยังไงซึ่งเราก็เลยแก้เกมมาตอนเจอไพเมรัสก็เหนือกว่าเห็นได้ชัด
ลองนู่นลองนี่ ครับ เป็นไงพาไวรัสเวลาเจอทีมจากบราซิล
คนละชั้น
เชลซีเหนือกว่าอย่างชัดเจน
ชัดเจน
เพราะนั้นฟูมิเนเซ่คุณคิดว่า
อาจจะมีความดุดันจากทีมจากบราซิลเนาะแต่ว่าผมไม่ได้กลัวเรามีทั้งเอนโซไคเซโดเจาเปโด
ครับ ครับ ครับ
ที่แบบสไตล์แบบบราซิลอเมริกาใต้
ครับ
ดุดันเหมือนกันไม่กลัว
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันคืนวันอังคาร
ครับ
ตีสอง
ครับ
ประมาณนั้น
ตีสอง
ก็พูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะนิดนึงวันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ขาเข้า here we go here we are here อะไรต่างๆทั้งหลายทุก
ครับ
here ตอนนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับเจมี่
ครับ
กิทเทนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกับคุณมาริโอ๊กไว้ว่าคุณให้คะแนนดีลนี้6 เต็ม 10
ครับ
ขอย้อนสั้นๆสักนิดนึง เกี่ยวกับเจมี่ กิทเทนเขาจะมาเล่นในระบบไหนไงแล้วคุณคาดหวังยังไงกับคะแนน6
ครับ
เต็ม 10ที่คุณให้ดีลนี้ครับคุณโอ๊ค
ก็แน่นอนว่าตอนนี้เราขาดปีกซ้ายเท้าขวานะครับซึ่งตอนนี้เจมี่ กิทเทนก็เป็นคำตอบของมาเลสกาไม่ใช่คำตอบของผมแล้วกันผมมองว่าเจมี่
ครับ
กิทเทนน่าจะเป็นคำตอบของมาเลสกานะครับที่
ครับ
จะสามารถเล่นเข้าระบบของมาเลสกาได้เพราะว่าตัวเจมี่ กิทเทนเองเนี่ยก็คุ้นเคยกับทัวร์ของทางมาเลสกาเหมือนกันนะตอนที่อยู่ Academy ของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
นะดังนั้นผมก็เลยมองว่า กิทเทนเนี่ย น่าจะเข้ากับแผนของมาเลสกาได้
อืม
นะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมว่าต้องดูยาวๆนะเพราะว่าสไตล์ของกิทเทนเนี่ยอาจจะแบบ
ครับ
ติดเลี้ยงไว้หน่อย นะชอบเลี้ยงเหมือนมาดูเอเก้
อ่า คล้ายๆเลยเหรอ
คล้าย
ถ้างั้น ไปต่อเลยเดี๋ยวไปลุ้นกัน 6/10 คุณก็เฉยๆรอดูทรงแล้วก็เป็นดีลจากบุนเดสลีกา
ๆครับ ครับ ครับ
จะปังไม่ปังยังไงแต่เมื่อเราได้เจมี่ กิทเทนมาแล้วข่าวต่อเนื่องทันทีว่าโนนี่ บาเรเก้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
คุณคิดเห็นยังไงกับขาออกคนนี้เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงขอเพิ่มตรงส่วนของเอนโซ มาเรสกา
ครับ
ที่พูดถึงโนนี่ มาดูเอเก้ก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมามาดูเอเก้เล่นดีนะ
ครับ อืม
แต่ว่าเขาก็มีความสำคัญกับทีมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขา happy ที่จะอยู่ก็ยินดีแต่ถ้านักเตะคนไหนอยากที่จะย้ายออกไป
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่
ครับ
สบายๆ
สบายสบาย
นะครับก็สำหรับตัวมาดูเอเก้เองเนี่ยอาจจะมองว่าต้องการการการันตีหรือโอกาสในการลงเล่นมากขึ้น
ครับ
มากกว่านี้อีกเหรออยากจะเล่น บอลชายเดี่ยวมากกว่านี้อีก
เอ้ยคุณไปว่าเขา
แต่ว่าแฟนอาร์เซนอล แฟนเชลซีเนี่ยผมไปดูคอมเมนต์ทั่วโลกนะ
เป็นเอกฉันท์
ไปเลย
ไปเถอะแถมข้าวแถมน้ำให้ด้วย
ขายเลยแต่ผมไปส่องแฟนอาร์เซนอลด้วยเขาบอกว่าเฮ้ย
ขายเลย ยังไงครับ
จริงๆก็ทำไมบางทีเราเหมือนกับไปเอาของเหลือจากเชลซีหรืออะไรไงแต่ว่า
อ่า อ่า
ถ้า30ล้านปอนด์ก็เอาสำรองซาก้าก็ได้เผื่อซาก้าเจ็บอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะจากรายงานจากสกายสปอร์ตบอกว่าเราซื้อมาดูเอเก้มาเนี่ย 28 ล้านปอนด์เราจะขายแค่30เองเหรอ
ครับ นั่นคือแฟนอาร์เซนอล ฝัน
ฝันคุณฝันไม่เถอะ
หรือว่าเพ้อหรือเปล่า
ดีกรีแชมป์ยุโรปมาดูเอเก้เนี่ย
ครับ
ตัวจริงทีมชาติอังกฤษทีมชุดใหญ่ทีมชาติอังกฤษ30 ล้าน
อังกฤษเป็นตัวอังกฤษด้วยเป็นแชมป์ยุโรปด้วยเอ๊ะพูดถึงแชมป์ยุโรปอ่ะอาร์เซนอลเคยได้ไหม
เดี๋ยวนะไม่เคยได้นะแชมป์ยุโรปแต่ที่เคยได้
แล้วเขาทำไง
ซื้อไคฮาวเวิร์ดนะครับไคฮาวเวิร์ดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไคฮาเวิร์ด
นะครับ
ครับ
ซื้อเกป้า
เฮ้ย
แชมป์ยูโรป้านะครับ
ยูโรปาลีก
ครับแล้วก็
ครับ
แชมป์คอนเฟอเรนซ์มาดูเอเก้
โนนี่มาดูเอเก้เท่ากับวันนี้ถ้าอาร์เซนอลมีมาดูเอเก้คนหนึ่งเท่ากับเขามีนักเตะที่เคยได้แชมป์ยุโรปทั้ง3ถ้วยเลยเหรอ
ยุโรป รวมไม่รวมจอร์จินโญ่ที่เคยได้
แชมป์ยุโรปด้วย
แชมป์คอนยูฟ่าซูเปอร์คัพ
แชมเปี้ยนลีกโอซุปเปอร์คัพด้วย
แชมป์สโมสรโลก
คัพเบอร์คัพด้วยป่ะ
<laughs> ใช่
เฮ้ย อาร์เซนอลมันใช้แผนนี้เลยเหรอ
ก็คือตัวเองไม่มีปัญญา <laughs> ขอแชมป์ขอนักเตะแชมป์หน่อยแล้วกันเอาบารมี
ครับ ก็พูดถึงมาดูเอเก้เนี่ยเขาบอกว่า อาจจะต้องการโอกาสในการลงเล่นเพิ่มขึ้น นะฮะแล้วก็ ตอนเนี้ยต้องบอกว่า ในวันสองวันเนี้ย
ครับ
มาดูเอเก้เขาบอกตัวเองอ่ะโฟกัสที่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เหลือแต่ข้อตกลงระหว่างสโมสรละเชลซีกับอาร์เซนอล
อ่า
ตอนนี้จะตกลงกันที่กี่บาท
อ่า
ค่าตัวเท่าไหร่อันนั้นแหละจะเป็นตัวตัดสินยังไม่ here we go เพราะว่ายังไม่ได้ confirm ว่าเชลซีจะขายไหมเท่าไหร่ซึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอก อาร์เซนอลฝันว่า30ล้านคุณคิดว่าค่าตัวประมาณเท่าไหร่สำหรับโนนี่มาเรเก้
ต้องไม่ต่ำกว่า40 ล้าน
40เองเหรอ
คือไม่ต่ำกว่า
50ผมไม่ขาย
จริงขนาดนั้นเลยขาย
อ่า ขาย
ขาย
<laughs> ผมก็อยากได้ตังค์เยอะด้วยเราซื้อมาเกือบ30 แล้วนะ
คือ ครับคือผมบอกว่าจริงๆข่าวมาดูเอเก้กับอาร์เซนอลเนี่ยมีมาสัก 2-3 วัน 4 วันละแต่แบบก็มีเหมือนเป็นลือๆแต่พอแบบทำไมเอะใจไหมทุกคนว่าทำไมอยู่ดีมาดูเอเก้รีบตกลงข้อตกลงส่วนตัวเพราะมาดูเอเก้
ครับ ทำไมอ่ะ
เห็นเอสเตวายิงเมื่อวาน
เฮ้ย
รู้เลยว่าโอ้โหอนาคตกูดับแล้ว
ชิบหายละนั่งตูดด้านหรือเปล่าเนี่ย
นั่งตูดด้านแน่นอน
เออ
มาดูเอเก้บอกงั้นกูไปเอามึงเก่งขนาดนี้มึงยิงโชว์กูขนาดนี้กูไปก็ได้
ครับ เออ คือเจ้าตัวคือไม่ happy ที่จะ
ไม่ happy เลย
สำรองละ
สำรองน้องไม่ได้
คือก่อนหน้านี้ก็ได้ลงมั่งไม่ได้ลงมั่งอาจจะเป็นรองจากเนโต้
อ่า อ่า
จากซานโชก็ตามหรือจากพาเมอร์ก็ตามบางทีที่ไปเล่นตำแหน่งริมเส้นนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยิ่งมี
กิทเทนมา
กิทเทน
มีเอสเตวาอีก
เอเจวาลและเจ้าเปโดนี่เล่นได้ทั่วเลยนะในแนวรุกของเชลซีซ้ายกลางขวาหน้าหลังอะไร
อ่า ครับ
โอ้โหเริ่มมองว่าเบียดยาก
อ่า
น่าจะอยากไปอยู่อาร์เซนอลมากกว่าแต่อย่างที่ผมบอก ระวังนักเตะเชลซีย้ายไปอาร์เซนอลแล้วจะเจอ culture shock
เออ
ที่ผมบอกไปแล้ว
เพราะคุณอยู่เชลซีอยู่ทีมที่ประสบความสำเร็จ
ระดับ
World Class
World Class ระดับ The Pride of England แล้วคุณไปอยู่ The Pride of
อะไรก็ไม่รู้
อบต. North London
คือเราคือทีมคว้าแชมป์อันนั้นคือทีมแค่ลุ้น คือมันเลเวลมันต่างกัน
ทีมลุ้นแชมป์ ทีมลุ้นแชมป์ทีมลุ้นแชมป์อ่ะนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ดีลนี้วันนี้เราอยากจะผมอยากให้โฟกัสตรงเรื่องนี้สั้นๆนิดนึง
ครับ
อาร์เซนอลได้ไปแล้วจะใช้งานมาดูเอเก้ยังไง และ จะมีความอันตรายกับเชลซีหรือไม่
คือผมมองว่า
มองเป็นคู่แข่งกัน
มาดูเอเก้เนี่ยจริงๆตำแหน่งที่ถนัดเขาคือปีกขวาเนาะเพราะเขาเล่นเท้าซ้ายแต่จะให้ไปเบียดกับซาก้าเนี่ยผมว่าไม่มีทางยังคนละชั้นกันนะต้องยอมรับเพราะซาก้าก็ฝีเท้าดีนะครับดังนั้นผมว่ามองว่ามีโอกาสที่มาดูเอเก้จะไปเล่นปีกซ้าย
ครับ อืม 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 อืม
นะครับเพราะว่าตัวมาร์ติเนลลี่ตัวอะไรของอาร์เซนอลก็ไม่ได้โดดเด่นอาร์เซนอลเขาก็มองหาปีกซ้ายอยู่เหมือนกันซึ่งถามว่า
อืม ซึ่ง ขออภัย
มาดู
ก่อนหน้านี้ที่อาร์เซนอลเองอ่ะอยากได้โรดิโก้ แต่โหคงสู้ค่าตัวไม่ไหว
ไม่ไหว
เลยย้ายเปลี่ยนใจมามาดูเอเก้แทน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงคือ
ส่วนสู
ฝีเท้า
งไง
ส่วนสูงใกล้เคียงนอกนั้นฝีเท้าคุณภาพอะไรอย่างนี้
คนละชั้น
ถ้าเกิดว่าได้โรดิโก้คุณรู้สึกไง
อาจจะแบบน่ากลัวเพราะโรดริโก้เป็นนักเตะที่เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้เท้าซ้ายเท้าขวาแล้วสไตล์แซมบ้านี่น่ากลัว
อาร์เซนอล ครับ ครับ
นะครับ
แต่พอเป็นมาดูเอเก้คุณรู้สึกไง
แถมข้าวแถมน้ำให้ด้วย
นี่คือมั่นใจว่าคงจะไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับเชลซีหรือว่าจะมาเบียดลุ้นแชมป์
มั่นใจ ไม่เพราะว่าเอาจริงมาดูเอเก้ถ้าเก่งเก่งไปแล้ว เอาจริงๆ
คือถ้าปังปังไปแล้วไม่คิดว่าการย้ายทีมจากลอนดอนตะวันตกขึ้นไปสู่ลอนดอนเหนือ
ไม่ได้ทำให้เหนือขึ้น
แล้วจะ เปรี้ยงป้าง world class ขึ้นมา
ไม่
ก็แปลว่าคุณ ชิวๆกับดีลนี้
จริงๆคือมาดูเอเก้ไม่ได้นักเตะเกรด A มาตั้งนานแล้วครับทุกคน ถ้าย้อนไปดูสมัยเขาเล่นกับ
ครับ
PSV เนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้นักเตะที่แบบโดดเด่นเป็นตัวหลักของทีมขนาดนั้น เป็นแค่แบบนักเตะที่น่าจับตามองเท่านั้นนะแล้วพอย้ายมาเชลซีด้วยค่าตัวเกือบ
อืม อืม
30 ล้านเนี่ยก็ไม่ได้เด่น
ครับ
ก็ยังเป็นนักเตะเกรด
อืม
B นะสำหรับผมเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จอะไรกับอาร์เซนอลขนาดนั้น
แต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนยังเป็นนักเตะเชลซีอยู่
ไม่รังเกียจ ให้กำลังใจอยู่
แล้วเราให้กำลังใจเชียร์โดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ย
อืม
ก็เหลืออีก2นัดอ่ะ
อืม
ขอให้ถ้าได้ลงมาก็ช่วยทีมให้ได้เต็มที่สร้างผลงานเกียรติประวัติศาสตร์ให้ตัวเองให้สโมสรให้เต็มที่ไว้ก่อน
อ่า อ่า อัพค่าตัวด้วยอ้าวสมมติได้แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพค่าตัวอาจจะเพิ่มขึ้น
ครับ ต้องมี 50-60 เป็นผม
หรือให้น้องให้มาดูเอเก้ยิงนัดชิงไหม
เอ้ยก็ได้นะ
แล้วก็แบบ
ยิงก่อนย้าย
ยิงก่อนย้ายแล้วค่าตัวขึ้นอีก
จารึกประวัติศาสตร์ไว้ เพราะว่าอาร์เซนอลคงจะไม่ได้เข้ามาเล่นในถ้วยนี้
โอ้ยไม่มีวันพี่มันยาก
ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ
ยาก
ก็จะผ่านมาได้คุณต้องเป็นแชมป์ยุโรปอ่ะ
ตั้งแชมป์ยุโรปก่อน
แล้วโอ้โห
โอ้ยากคุณเอาทีม
ผมดูทรงไม่น่าจะได้มาเล่นแล้วอ่ะเพราะนั้นตอนนี้โนนี่มาเรเก้นะครับขอให้ฝากผลงานที่สุดยอดไว้กับทัวร์นาเมนต์นี้ละกัน
นะ ครับ
นะครับแล้วก็นิดนึงละกันพอมีข่าวว่าเราจะขายโนนี่มาเรเก้เชลซีเองเนี่ย กำลังเล็งโมเมดคูดุสด้วยแต่ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะเล็งรอท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแต่ว่า
ครับ เล็ง
มีข่าวว่าแล้วเราสนใจดาวรุ่งของอาร์เซนอลด้วยหรือเปล่า NY Nelly
เอ็น
N1 Nelly
วาเนลี่
ใครวะ
ก็เอ็นวาเนลี่เป็นดาวรุ่งนะครับจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลนี่แหละก็ถ้าให้นึกภาพง่ายๆก็เป็นเหมือนไทริกจอร์จของเชลซีนั่นแหละครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ
ครับ แฟนอาร์เซนอลบอกว่าไม่ขายไม่อยากขาย ผมไปดูในโซฟาสกอร์นี่ก็บอกค่าตัวนี่ value market นี่53ล้านยูโรเลย
แพงนะ
คือประมาณ 40-50 ล้านปอนด์
โอเวอร์นะ
เด็กจาก Academy U18 U21
อืม ครับ
แต่เชลซีสนใจจริงเหรอ
แค่จับตามองอ่ะคือเราก็
เพราะว่ามีข่าวว่าเอ๊ะจะคุยสัญญาต่อสัญญากับอาร์เซนอลไหมอะไรยังไง
ครับ
ถ้าคุยตกลงกันมาได้เพราะว่าไอเอ็นวานเนลี่เนี่ยเขาก็คล้ายไทริกจอร์จที่ เริ่มโตขึ้นมาลงทีมชุดใหญ่แล้วก็
อ่า ครับ
อยากที่จะมีโอกาสที่จะลงเล่นมากขึ้น
ครับ
แต่ตอนนี้ผมว่าก็ยังเบียดยากนะเพราะเป็นดาวรุ่งอยู่นะ
ดาวรุ่งอยู่
เพราะนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความเข้มข้นชัดเจนแต่ที่ชัดเจนที่เชลซีอยากได้จริงๆก็คือโมเมดคูดุส
ครับ นี่แหละ
ซึ่งล่าสุดบอกว่าเวสต์แฮมน่ะปฏิเสธ ค่าตัวที่ข้อเสนอของท็อตแนมฮอสเปอร์ที่50ล้านปอนด์
ไม่อยากขายให้สเปอร์
คือ แล้วคุณคิดว่าตอนนี้เชลซีที่มันตะอยู่
อืม
เล็งอยู่
อืม
ถ้าเชลซียื่นข้อเสนอเข้าไปท็อตแนมฮอสเปอร์ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้เวสต์แฮม
อืม
ในราคาเท่ากันเลยอ่ะ
อ่า
คุณคิดว่าเวสต์แฮมอยากขายให้ใคร
ไหนขายเชลซีดีครับ
นั่นน่ะสิทำไม
เพราะว่าเชลซีคือการซื้อขายนักเตะแล้วมันจะมีการเพิ่มของเรื่องของ option add-on ถ้าคุณคว้าแชมป์คุณจะได้ส่วนแบ่งเท่านั้น ถ้าวันหนึ่งคุณขายนักเตะคุณจะได้ส่วนแบ่งเท่านี้เนาะและการที่มาอยู่เชลซีโอกาสคว้าแชมป์เยอะเท่ากับว่าเวสต์แฮมอาจจะได้ส่วนแบ่งจากการลงเล่นการที่นักเตะคว้าแชมป์ได้ด้วย
การขายในอนาคตอีกเนี่ยก็ตอนนี้คือต้องบอกเชลซีเนี่ยเก่งมากนะ
อ่า
ในเรื่องการบวก option แถม option
อ่า
เราอาจจะไม่ได้เสนอค่าตัวเยอะตั้งแต่แรก
ครับ
เราพยายามจะคุมค่าใช้จ่าย
อ่า
เหมือนกับตอนที่เจาเปโด
อ่า
นิวคาสเซิลเสนอมา2 ครั้ง 3 ครั้งไบรตันปฏิเสธ
อ่า หมด
ส่วนหนึ่งคือเชลซีกับไบรตันเนี่ย
เรา
<laughs> สนิทกัน
สนิทกันเราทำการค้าขายกันมาตลอด
ค้าขายกันมานาน เรา เป็นผู้สนับสนุนหลักของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเลยนะ
รายใหญ่ นะครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเวลาที่เชลซียื่นข้อเสนอไม่ได้แพงกว่ามากหรือบางทีเท่าๆกันเลยแต่เชลซีเนี่ยบวกไปใน
ครับ ครับ
option
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าเราสมมุตินะ
อืม
option ที่เราชอบเสนอคือถ้าเราขายต่อในอนาคต
อืม
เราจะแบ่งส่วนแบ่งให้คุณนะ
อืม
ซึ่งมีโอกาสที่นักเตะที่มาอยู่เชลซีแล้วอ่ะ
อืม
จะพัฒนา
เป็นนักเตะ world class อย่างเช่นพัมเมอร์เอาก็อย่างพัมเมอร์
โดยเฉพาะ โอ้ตอนนี้ขาย100 ล้านก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
ตอนนี้ใครสโมสรไหนในอังกฤษอยากได้100 ล้านปอนด์มาวางผมว่าแพงกว่าฟลอเรียนเวียต
150 ล้านเนี่ยแน่นอน
แพงกว่า
แพงกว่าแน่นอน
นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทีมไหนที่ขายพาเมอร์มาอย่างเช่นแมนซิตี้แล้วมี
อ่า
option ว่าถ้าเชลซีไปขายคุณได้ส่วนแบ่ง
อืม
50% คุณคิดดูดิแม่งได้ double กว่าเท่าตัวนะ
เท่าตัวค่าตัวนักเตะตั้งแต่แรกอีกดังนั้นผมเลยมองว่าเนี่ยแหละคือเหตุผลที่เขาอยากจะขายนักเตะให้กับเชลซีมากกว่าทีมที่
โดยเฉพาะ option เนี่ยที่บอกว่า
ต่ำกว่า อืม
ได้แชมป์แล้วได้ส่วนแบ่งเพิ่มอ่ะ
อ่า
คุณคิดว่าสเปอร์จะได้แชมป์อะไร
โอ้ยาก ที่ได้แชมป์มาล่าสุดฟุกแม่ง
เพราะไปเจอแมนยู
อันดับ17 10อันดับ17กับ16แม่งเจอกันพี่ในทั่วยูโรป้า
ครับ
ผมเป็น
ยุโรปนี่งงเลยว่ามันถ้วยหมูกัดกันหรืออะไรไงมาแข่งกันอย่างนั้น
เออ เสียชื่อเอาอายผมอายใครไม่อายผมอาย
โอเคก็สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับดีลของเจมี่ กิทเทนเรียบร้อย Here we are เชลซีเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ดอร์ทมุนด์นะทางสโมสรก็ได้แถลงอย่างเป็นทางการเหมือนกัน
ครับ
ว่าเจมี่ กิทเทนไปอยู่เชลซีแล้วนะครับส่วนดีลของโนนี่ มาดูเอเก้ที่เรากำลังจับตามองตอนนี้เจ้าตัวตกลงข้อตกลงส่วนตัวกับอาร์เซนอลเรียบร้อยจากรายงานล่าสุดของฟาบริโซ โรมาโน เดียแอตแลนติกแล้วก็อะไรหลายๆแหล่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า อยู่ที่ว่าเชลซีกับอาร์เซนอลจะคุยตกลงค่าตัวกันที่เท่าไหร่
อืม
เหมือนกับเราที่อยากได้เจมี่ กิทเทนถูกๆเนี่ยแต่มันก็ไม่ถูกขนาดนั้น
ไม่ถูกนะ
เหมือนกันอาร์เซนอลบอกว่าเนี่ยเอามาสำรองเอามาใช้งานเอามาให้มีนักเตะที่เคยเป็นแชมป์ยุโรปในทีมเยอะๆ
ครับ
เพราะทีมตัวเองไม่ได้แชมป์แต่ว่าก็จะมาคาดหมายว่า30
ไม่ได้แชมป์
ล้านปอนด์
อืม
35 ล้านปอนด์
ขา10 ล้านเนี่ยขาข้างเดียวมูเรเก้
อาจจะไม่ถูกขนาดนั้น
เออ
ก็ติดตามกันต่อไปในวัน2วันนี้เราอาจจะได้รับการอัปเดตหรืออาจจะตอนที่ได้แชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพไปแล้ว
ครับ
เรามาลุ้นด้วยกันนะครับส่วนขาเข้าก็ยังคงดำเนินกันต่อไปติดตามข่าวอัปเดตในทุกๆวันกับช่อง BEER CFC และ Chelsea Everyday นะครับก็ฝากติดตามกด
ครับ
Subscribe กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและผม BEER CFC นะอัปเดตข่าวแบบเจาะลึกทุกวันไม่ขาดตอน
อืม ครับ
ส่วนคุณมาริโอจะโผล่มาถ้ามีวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นเด็ดนะโดยเฉพาะเรื่องของระบบการเล่น
ครับ ครับผม
ของแต่ละทีมที่ต้องบอกว่าเป็นความเชี่ยวชาญอย่างมากเลย
ครับ
ของคุณมาริโอก็ฝากติดตามพวกเรา2คนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนก็ต้องขอลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย จัดไปวิดีโออยู่ไหนวะ
โอ้โหเปลี่ยนได้ไม่ตรงปก
ดนตรีมา
<laughs>
ดนตรีอะไรเมื่อกี้ อินดี้ร็อกมาดนตรี
แล้วพี่เบียร์ด้วย <chuckles> ไม่ตรง เชื่อทำศัลยกรรมมา